จนถึงวันนี้ผมรู้สึก เข้าใจ แล้วก็ เข้าใจจริงๆกับสิ่งที่ทุกคนต้องดิ้นรนแล้วก็กระเสือกกระสนบนโลกใบนี้เนาะเพราะมันเป็นกลไกของโลกนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดเลยครับที่ทุกคนต้องใช้ชีวิตให้ดีที่สุดบนเงื่อนไขที่มันจำกัด แล้วก็เข้าใจมากๆเพราะเราเองก็ไม่มากก็น้อยก็เป็นเช่นนั้นอยู่เหมือนกันแม้วันนี้ก็ตามที่เราเชื่อพระเจ้า แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรายังมีพระองค์อยู่เป็นหลักในชีวิตมันทำให้เราแม้เดินเป๋ออกนอกทางอะครับมันทำให้เรากลับมาสู่แทร็กหรือในทางได้เร็วที่สุดผมมองแบบนี้แล้วกันคือไม่ผิดที่คุณจะต่อสู้เพื่อตัวเองและครอบครัวและคนที่คุณรัก แต่วันนี้ดีกว่าไหมถ้ามีอีกสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งและรู้ทุกอย่าง และเป็นเจ้าของแผนการและเป็นผู้ที่ประทานทุกอย่างเกินความเข้าใจและเกินแผนการของคุณได้แล้วดีกว่าคุณด้วย จะเข้ามาแล้วช่วยคุณในเรื่องเหล่านั้น ผมมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือกว่าเราอยากจะมีประสบการณ์แบบนั้นไหม แน่นอนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะผมว่าเป็นเรื่องที่มันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะเราจะรู้ว่ากำลังมนุษย์ก็จำกัดจริงๆผมเลยคิดว่าถ้าวันนี้คุณอยู่ในสภาพเหล่านั้นหรือกำลังดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตมากมายขนาดนั้น ลองดูครับผมคิดว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวเรามีโอกาสทุกๆวันเรามีทางเลือกเป็นของเรา เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้ และคนที่รู้จักชีวิตเราดีที่สุดก็คือคนที่สร้างเราขึ้นมาเราไม่ได้เกิดขึ้นมามั่วๆครับเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้จากผลลัพธ์ของอะไรจากสิ่งใดๆที่เราเป็นมาเคยทำมาแน่นอนผลของการกระทำต้องรับผิดชอบแต่พระเจ้าสร้างเรามาตั้งแต่แรกอย่างดี ฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ส่วนตัวว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ประสบการณ์ผมก็ไม่เหมือนประสบการณ์ของทุกๆคนที่เชื่อพระเจ้าและประสบการณ์ของคุณที่กำลังจะมาเชื่อพระเจ้าเช่นกันฉะนั้นอยากให้เรามีประสบการณ์นี้กับตัวเองแล้วรู้ว่าพระเจ้าที่รักเราเหลือเกินและสร้างเรามาอย่างดีอยากให้เรากลับไปเป็นแบบไหน และเดินกับพระองค์อย่างไร ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ข่าวดีมีเยอะนะ ตั้งแต่รู้จักพระเจ้าข่าวดีเยอะมากมีทุกๆวันเลยครับแล้วแต่เรื่องไปแต่ถ้า ที่จำได้ตอนนี้เรารู้สึกว่าอยากจะพูดถึง ก็คือการที่คุณแม่ได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้า ผมใช้เวลาสามปีเต็มในการอธิษฐานเพื่อคุณแม่ฉะนั้นนี่จึงเป็นข่าวดีมากๆครับเพราะว่าการที่เรารู้ว่าแม่เราได้รับความรอดผ่านการที่ตัดสินใจเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตมันทำให้เราการันตีได้ว่าวันสุดท้ายผมกับแม่จะยังได้อยู่ด้วยกันอยู่ ก็ ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจครับและเป็นข่าวดีแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แม่ก็เดินกับพระเจ้าแบบเข้มแข็งมาก อารมณ์คุณแม่ดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นคุณแม่โกรธหรือใดๆเลยมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสดใสทุกคนในโบสถ์จะรู้สึกว่าโอ้คุณแม่เป็นคนที่อารมณ์ดีและพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเยอะมากนี่คือพระพรที่ไปต่ออีกเด้งหนึ่งครับเพราะว่านอกจากเขาได้รับความรอดเราดีใจมากกับข่าวดีนี้เขายังเป็นพระพรนะครับให้กับไม่ว่าจะเป็นญาติญาติเพื่อนๆหรือคนในคริสตจักรหรือคนที่มาใหม่คนที่อยากรู้จักกับพระเจ้าแม่ประกาศข่าวประเสริฐทุกที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เป็นธรรมชาติชีวิตเป็นความสดใสของเขาเป็นเหมือนคำพยานที่มีชีวิตตลอดเวลาและผมว่านี่คือพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในข่าวดีที่ผมได้ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากทุกคนว่า ชีวิตอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ในพระเจ้าพระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่เรียบง่ายและพบสันติสุขในพระองค์เหมือนที่พระคัมภีร์บอกนะครับว่า ผู้ใดที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบกภาระหนักให้มาหาเราและเราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุขอย่าลืมครับว่าจุดมุ่งหมายและความหมายแท้จริงของชีวิตคือการที่เรามีสันติสุขแท้จริงไม่ว่าเรากำลังจะเผชิญกับสถานการณ์และความยากลำบากอุปสรรคใดในชีวิตของเรา มาหาพระเจ้าครับและทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแน่นอน